สวัสดีครับวันนี้ผมพามาอัปเดตราคาของ oppo นะครับผมเริ่มตัวแรกเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นตัว oppo เอ สาม เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้จะมีสองสีด้วยกันนะครับผมจะมีสีฟ้าแล้วก็มีสีแดงนะครับผมตัวนี้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผมเอ่อมีระบบ Splash Touch นะครับแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะครับผม SuperVOOC นะครับผมเอ่อตัวนี้มีสามราคาด้วยกันนะครับมีแรมสี่ หกสิบสี่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แรมสี่ร้อยยี่สิบแปดกิกอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แรมหกร้อยยี่สิบแปด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับผมระบบกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ นะครับผมมีสองสีด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับเออแล้วก็ตัวถัดมานะครับผมจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งมาเลยนะครับผมจะเป็นตัว oppo เอ ห้า เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC นะครับผมแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นนะครับผม ไอ พี หกห้า นะครับผมแล้วก็ความสว่างหน้าจอที่ หนึ่งพัน นิตนะครับผมตัวนี้ความสว่างหน้าจอค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมแล้วก็มาดูด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นระบบปฏิบัติการตัวนี้ครับผมจะเป็นตัว Color โอ เอส นะครับ สิบห้า หรือว่า Android สิบห้า นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งมานะครับบอดี้ก็ประมาณนี้นะครับสวยนะครับเอ่อตัวนี้จะมีสามราคานะครับสามเบ็ดราคาด้วยกันนะครับตัวนี้แรมสี่ หกสิบสี่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็แรมสี่ ร้อยยี่สิบแปดกิกอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็แรมหกร้อยยี่สิบแปดที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมตัวนี้ ซี พี ยู ก็จะเป็นตัว Snapdragon นะครับหก Gen หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัว oppo เอ ห้า Pro สี่ จี นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ SuperVOOC นะครับผมมีระบบ Splash Touch หน้าจอเปียกสามารถ touch screen ได้นะครับผมกันน้ำกันฝุ่นนะครับผมอยู่ที่ ไอ พี หกเก้า สามารถลงน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรถึง สอง เมตรได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเดี๋ยวผมพามาดูตัวตัวเวอร์ชันนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับใน rate ราคานี้นะครับจะเป็นตัว Color โอ เอส สิบห้า หรือว่า Android สิบห้า นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว rate ราคาตรงนี้ครับมีอยู่สอง rate ราคาด้วยกันนะครับก็คือตัวแรมแปด ร้อยยี่สิบแปดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็แรมแปด สองห้าหกที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมตัวนี้จะมีสองสีนะครับผมจะมีสีฟ้านี้นะครับแล้วก็สีตัว Mocha Brown นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ Mocha Brown แล้วก็สีฟ้านะครับสวยงามนะครับแล้วก็ทนทานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม เป็น เอ ห้า Pro ห้า จี นะครับผมตัวนี้จะมีสีชมพูนะครับผมในส่วนของตัว ห้า จี กับ สี่ จี ก็บอดี้จะมันเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เหมือนกันชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะครับผมกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกเก้า นะครับ สามารถลงน้ำได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวที่เป็น ห้า จี นะครับ refresh หน้าจอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ในส่วนของตัว สี่ จี เมื่อกี้ก็อยู่ที่ หกสิบ เก้าสิบ นะครับ ตั้งได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัว rate ราคาตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่สอง rate ราคาครับ มีตัวแรมแปด แรมหก ร้อยยี่สิบแปด ครับผม แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แรมแปด สองห้าหก ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ลดราคาพิเศษนะครับผม ติดต่อที่หน้าร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับผมจะเป็นตัว Reno สิบสาม ห้า จี นะครับ ตัวนี้บอดี้สวยนะครับผมจะมีสีฟ้ากับสี Luminous Blue ครับ มีสองสี ตัวนี้หน้าจอ หกจุดห้าเก้า นะครับผมเล็กกระทัดรัดนะครับ พอดีมือนะครับ เวลาเราจับใช้งานหรือว่าเล่นเกมทั่วไปนะครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นชาร์จไวนะครับผม นะครับ ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า นะครับผม นะครับ สามารถ เอ่อ ลงน้ำได้ครับ มีโหมดถ่ายใต้น้ำด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองพามาชมดูนะครับ นี่ครับ มาที่โหมดกล้องแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็มาที่โหมดตัวถ่ายใต้น้ำตรงนี้นะ นะครับ โหมดเพิ่มเติมนะครับ ตัวกล้องนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันตัวถ่ายใต้น้ำตรงนี้ครับ ตัวถ่ายใต้น้ำตรงนี้กดก็คือจะมีถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เวลาเราเอ่อขึ้นมาจากน้ำเรากดตรงนี้ครับ กดค้างนะครับสักสามวินะครับ ผมจะมีตัวเอ่อระบายน้ำออกได้ครับ ตรงนี้สามวินะ ประมาณนี้นะครับ อืมนะครับ ในส่วนของราคาเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ตรงนี้ ก็คือตัวนี้แรมสิบสอง สองห้าหกนะครับ ปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็แรมสิบสอง ห้าหนึ่งสอง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ครับ บอดี้สวยงามเลยครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็รุ่นถัดมานะครับ จะเป็นตัว Reno สิบสาม เอฟ ห้า จี นะครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC นะครับผม นะครับ body ตัวนี้จะมี สาม สีด้วยกันนะครับ จะมีสีม่วงแล้วก็สี Luminous Blue แล้วก็สี Grey Graphite นะครับ มี สาม สีให้เลือกเลยทีเดียวนะครับผม ไอ พี หกเก้า กันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันนะครับผม แบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC นะครับผม มีระบบ Splash Touch เอ ไอ ยางลบนะครับ ฟังก์ชันจะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเลยครับกับตัว ห้าจี ครับ ตัวกล้อง สามจุดสอง ล้านพิกเซลครับผม กล้องหลัง ห้าสิบ กล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ultra wide แปด ล้าน ถ่าย macro สอง ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มี สอง rate ราคานะครับ ตัวแรม สิบสอง สองห้าหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวแรม สิบสอง ห้าหนึ่งสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ